ตอนนี้มาต่อกันที่ละครสุดฮอตพิษรักรอยอดีตโอ้โห
โอ้โห
คุณผู้ชมค่ะเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะพี่คิวที่เตยเนี่ย
ฮะ หายใจไม่ทั่วท้องเลยเมื่อคืน
อันเข้าห้องน้ำเลยอะ
โอ้ลุ้นตลอด
กลัวว่าเดี๋ยวพลาดไปนิดนึงแล้วกลับมาเนี่ยจะดูไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจหรือว่าพลาดช็อตเด็ดอะไรไปนะคะ
ฮะ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นฉากที่เฮียตงบุกไปกระทืบเฟยบุกไปถึงบ้านเลยนะเพราะว่าเฟยไปเล่นชู้กับหลิว
ฮะ
แล้วพอบุกไปที่บ้านเขาได้เห็นเสื้อเปื้อนเลือดที่โดนหมากัดนะคุณผู้ชมที่กล้าส่งมาให้พร้อมแนบรูปถ่ายนะคะ
ฮะ นี่ไง
เฟยใส่เสื้อลายเดียวกัน
ครับ
ความจริงมันก็เลยปรากฏขึ้นมานะคะฉากนี้หูลุ้นมากไม่รู้ว่าเฟยจะโดนเฮียตงยิงซี่แงแกหรือเปล่าหรือว่าจะมีใครนะคะเป็นอัศวินขี่ม้าขาวมาโกงความตายให้เฟยรอดไปได้อันนี้ไม่กล้าลุกจากจอไปไหนเลยจริงๆ
ครับ นี่ฮะ นี่ไง นะคนที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่ครับมาช่วยเฟยได้ครับจะไม่ใครอื่นเลยครับนะซูเปอร์เมียของเขานั่นเองนะฮะนี่ครับนี่
นี่
ฉากนี้เลยนี่โอ้โหต้องชมฮะว่าคุณนิสานี่เขา
นี่ไงเสื้อเฮียเฟย
มีความแบบเอาตัวรอดเก่ง
ที่เฮียเฟยอ่ะไม่ได้ไปโรงพยาบาล
โอ้ไหวพริบต่างๆเนาะ
นะไหวพริบดี
ได้
ไปเอาเสื้อที่มันเป็นลายเดียวกันเหมือนกัน
แล้วเสื้อตัวนี้ก็คือเสื้อของเฮียเฟยตัวเดียวกันกับที่อยู่ในรูปอ่ะ
เอามาให้เฮียแกดูฮะบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะ
ส่วนเสื้อตัวที่เฮียมีอ่ะมันคนละตัวกัน
จริงๆแล้วเนี่ยเขาถูกรถชนมา
ไม่เชื่อเฮียดูสิ
ใช
เขาไม่ได้โดนหมากัดนะโอ
่ แล้วก็หยิบเอาเสื้อมาให้ดูแบบนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมฉากนี้ลุ้นมากๆโชว์กึ๋นของนิสาเลยนะเพราะว่าสถานการณ์เนี่ยบีบบังคับมากๆบางคนอยู่ในความกดดันสถานการณ์แบบนี้ทำอะไรไม่ถูกเลย
้ ใช
อัน่นี้เฟยก็อาจจะตายได้นะคะส่วนหนึ่งเขาบอกว่าตัวเสื้อตัวนี้คุณผู้ชมต้องยกความดีความชอบให้ใครรู้ไหม
นี่ แม่
คุณนายเจินแม่ความงกต่างๆเขาไปเหมาซื้อมาเป็นแพ็คความงกของแม่ช่วยชีวิตซะงั้นเลยนะคะเฟยเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆตั้งแต่ตอนคบ กับ
นิสา
ใช่
อ่ะ
คือต้องบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ดวงนารีอุปถัมภ์มากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปย้อน
ครับ
นะเฮียเดี๋ยวนี้จะเล่าความจริงให้ฟัง
ดูซีนนี้กันหน่อยค่ะ
พี่นี้ ทำไมถึงมีเสื้อเฮียเฟยสองตัวได้อะครับ
มีอีกหลายตัวเลยล่ะฮัน พี่นึกได้ว่าอาม้าซื้อเสื้อแบบนี้เฮียเฟยแล้วอาม้าก็ซื้อมาเป็นแพ็คเลยเพราะตอนนั้นมันลดราคา แล้วเฮียก็ใส่อยู่แค่เสื้อตัวนี้ตัวเดียว ที่เหลือพี่ก็เลยไปเก็บไว้ในลัง
เออ ใช่จริงๆด้วย นี่ ความงกของอัวแท้ๆเลยนะที่ช่วยชีวิตลือไว้นะเฟย
มันจะขยายเยอะไป นี่ไงนี่ไง
นี่ทำให้
มันเลิศมากคุณผู้ชมถือว่าต้องยกความดีความชอบให้แม่แล้ว
ดูสิเนี่ยแตกหมอไม่รับเย็บแล้วเนี่ย
แล้วก็เมีย
ก็นิสา
ใช่
ที่ช่วยให้รอดในเหตุการณ์ครั้งนี้ไปได้นะ
พี่นี้
นาลีอุปถัมภ์
คะ
ทำไมถึงมีเสื้อเฮียเฟยสองตัวได้อะครับ
แหละครับสำหรับชีวิตเขาแต่ไม่รู้ว่าจะอุปถัมภ์ได้นานแค่ไหน
อ่ะก็ต้องรอดูกันต่อไปมาดู
นะฮะ ครับ
พี่นึกได้ว่าอาม้าซื้อเสื้อแบบนี้เฮียเฟยแล้วอาม้าก็ซื้อมาเป็นแพ็คเลยเพราะตอนนั้นมันลดราคา
อีกฉากหนึ่งอันนี้ฉันก็ชอบมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะฉากที่โชว์ พระเอกของเรื่องอ่ะเขาพูดแซะเฟยนะคะเรื่องที่โดนหมากัดอันนี้พูดต่อหน้านิสาเลยนะ
โอ้โหดีต่อใจ ใช
เจ็บแสบแบบกอไก่ร้อยล้านตัวเลยค่ะฉากนี้โชว์คือสุดจริงๆลองไปดูฉากนี้กันหน่อยค่ะ
่
พี่เฟย
คุณนิสาคะ คุณเฟยเป็นยังไงบ้างคะ แผลที่โดนหมากัดแล้วเมย์รักษาไปเนี่ย หายดีหรือยังคะ
นี่ พี่เฟยโดนหมากัดเหรอครับ น่าสงสาร สงสารหมานะครับ ที่ต้องลดตัวไปกัดกับพี่เฟย สงสารหมานะครับ ที่ต้องลดตัวไปกัดกับพี่เฟย แล้วไปทำอีท่าไหนอะครับ แย่งข้าวหมากิน อ๋อ ไม่แปลก บ้านนี้เขา กินไม่ค่อยเลือก
โอ้โห นะเป็นฉากที่ดีต่อใจจริงๆครับ หลายๆ คนก็รอแบบนี้แหละฮะ
เออ
ความแซ่บมันทวีคูณมากยิ่งขึ้นครับ แต่ต้องรอถึงวันจันทร์หน้ากันเลยทีเดียวสำหรับพิษรักรอยอดีตนะฮะรอติดตามกันต่อไปครับ เพราะว่าหมอเมย์เนี่ยเขาจริงจังและเขาเต็มที่แล้วถึงขั้นยอมเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงเลยนะ ในการแลกแค้นแก้แค้นครั้งนี้กับเฟยนะครับ
ค่ะ
ส่วนด้านของอากงเองนะฮะก็อาการน่าเป็นห่วงเช่นเดียวกันนี่ไงนี่ไงโหเมื่อกี้หมอเมย์นะเอาตัวเองเข้าแลก
อุ้ยแต่ละฉากแซ่บๆทั้งนั้น
อากงก็น่าเป็นห่วงครับ และที่สำคัญครับในสัปดาห์หน้าจะมีหนึ่งตัวละครที่ต้องตาย
อุ้ย
จะเป็นใครครับ รอติดตามทุกเหตุการณ์ได้กับพิษรักรอยอดีต จันทร์อังคาร 2 ทุ่มครึ่งทางช่องวัน31 ครับ
ใช่บอกเลยนะคะว่าเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆใครที่ไม่จุใจกับการฟาดฟันของแต่ละตัวละครเนี่ยต้องรอติดตามเพราะว่ามันเดือดมากขึ้นจริงๆนะคะ
ฮะ